สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการชฎาภานคราของเราเช้านี้นะครับ ตอนนี้นะฮะก็จะพาทุกท่านมาดูถนนนะครับ หลังจากที่เราเทไปแล้วนะครับเมื่อวาน นะครับ ถนนนะครับฝั่งนี้นะครับคอนกรีตของเราเทนะครับ ยาวไปแล้วนะครับนะฮะบ้านหลังที่สามหลังที่สี่นะครับ เตรียมถึงหลังที่สี่แล้วนะครับ ก็นี่เป็นถนนคอนกรีตนะฮะ บ่อพักนะครับ เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ถนนนะครับ ตรง slope นะครับ slope ก็คือทางมันจะเป็นทางโค้งนิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับ ถนน ตรงนี้นะครับ ตรงทางโค้งเนี้ยจะกว้าง เจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็ส่วนทางตรงนะครับ เราจะยิงเฉลี่ยไป หก เมตรนะครับ จนครบ แปด หลังนะครับนะฮะนี่ครับ ตอนนี้เราเทไปแล้ว เลยหลังที่สามไปแล้วนะครับ เทไปแล้ว สี่สิบห้า เมตร นะครับ เลยบ้านหลังที่สามไปแล้วนะครับ นะฮะก็เดี๋ยวทิ้งไว้นะครับ ประมาณ สอง วันนะครับ ก็คืออย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ในการเท นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทฝั่งนี้นะครับ ในวัน วันนี้วันพฤหัสนะครับ ศุกร์แล้วก็จะเป็นวันเสาร์นะครับ นัดคิวโหลดปูนไว้แล้วนะครับ วันเสาร์ช่วงบ่ายเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยก็จะยาวไปนู่นนะครับ บ้านหลังที่หนึ่งของเรานะครับ เดี๋ยวก็จะมาลงรั้วแล้วนะครับ ลงรั้วนะฮะ ทำรั้วนะครับ แล้วก็เคลียร์พื้นที่แล้วก็ขึ้นลงรถนะครับ เก็บสีก็จะเสร็จแล้วนะครับนะฮะบ้านหลังที่หนึ่งของเรานะครับ นะฮะบ้านหลังที่สองนะครับ แล้วก็บ้านหลังที่สามเดี๋ยวกำลังจะขึ้นนะครับ บ้านหลังที่สามเดี๋ยวเราจะขึ้นเลย เพราะว่าเราทำถนนไปแล้วนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ ช่วงเช้าๆวันนี้นะฮะวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับ โอเค ท่านใดต้องการแวะเข้ามาชมโครงการสามารถโทรหาผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า นะครับ โครงการชฎาภานคราใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับห่างถนนเหล่านาดีหกเลนเพียง สองร้อย เมตรนะครับ ประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บ้านหลังที่หนึ่งของเรานะครับ ติดประตูหน้าต่างเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือเก็บสีนะฮะ เหลือเก็บสีนะครับเนี่ยแล้วก็ทำโรงรถนะครับตรงนี้นะฮะ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำบันไดนะครับ แล้วก็เทรอบนอกนะครับ ขึ้นรั้วจบกันครับผม